พระอาจารย์มั่นท่านปฏิบัติดีตื่นตีสามตีสี่แล้วเข้าที่ทางจงกรมเช้าออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมพอฉันเสร็จเดินจงกรมและทำเพียรภาวนา ถึงเที่ยงพัก พอรื่นรมแล้วเดินจงกรมใหม่จนได้เวลา สิบหกนาฬิกา ปัดกวาดวัดว่า อาสมแล้วส่งน้ำชำระกาย ถ้ามีญาติโยมก็อบรมในยามเย็นส่วนพระและเณรนั้นหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป คอยให้โอวาทสอนอุบายให้มีหลักใจ บำเพ็ญภาวนา ทั้งยืนเดิน นอนนั่งทุกเวลาคอยระวัง กิเลสตัณหา แม้นมีเหตุเพศภัยมา ในป่าดงพงนา สละชีวาอย่ายอมสละธรรม ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาคือพละธรรมห้าที่ท่านนำมาสั่งสอนจงทำให้แน่นอย่าแคลนคลอนจะพ้นทุกข์แน่นอนจงมั่นกระทำพระพุทธองค์ ก็ทรงพร่ำตรัสไว้จงจำน้อมนำใส่ใจ อย่าแพ้กิเลสทั้งหลาย อย่านึกพลันหวั่นไหว ท่านเน้นให้ ชนะใจตน ส่วนพวกนาคนั้นก็มีมากมายเหล่าเทพทั่วไปทั้งเบื้องล่างเบื้องบน ท่านคอยต้อนรับไม่สับสน แบ่งเวลาไม่ปะปนเป็นระยะไป ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งท่านเมตตาคำหนึ่งถึงเทพทั้งหลาย มาฟังธรรมกันมากมาย หากจะมาเวลาไหน ท่านรู้ได้ล่วงหน้า เสมอ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีความรู้ความละเอียดแห่งปรจิตวิชา คือการกำหนดรู้ใจของผู้อื่นและเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆมาแต่สมัยอยู่ถ้ำสาริกาตลอดมา และมีความชำนาญกว้างขวางขึ้นเป็นลำดับ อาจจะพูดได้ว่าแทบไม่มีประมาณขอบเขตก็ว่าได้ ขณะที่ท่านแสดงธรรมเพื่ออบรมพระเณรอยู่นั้น ถ้ามีรายใดคิดเปะปะออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง ขณะนั้นแหละเป็นต้องได้เรื่องและจะได้ยินเสียงเทศแปลกๆออกมาทันทีซึ่งก็ตรงกับความคิดที่ไม่มีสติของรายนั้นๆทุกครั้งเพียงแต่ท่านไม่ระบุชื่อออกมาเท่านั้นเพราะท่านยังจำเหตุการณ์เรื่องขรัวตาที่ชายเขาถ้ำสาริกาไม่ลืมเลือน ธรรมที่ท่านสั่งสอนอย่างอาถรรพ์และออกหน้าออกตาแก่บรรดาศิษย์อยู่เสมอได้แก่พละธรรมห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาโดยให้เหตุผลว่า
ผู้ไม่เหินห่างจากธรรมเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ขาดทุนล่มจมความเจริญก้าวหน้าจะเกิดไปโดยลำดับ ธรรมเหล่านี้คือเครื่องมือเตรียมพร้อมในการรบพุ่งชิงชัยระหว่างกิเลสกับธรรมเพื่อความชนะเลิศคือวิมุตติพระนิพพานอันเป็นหลักเขตแดนมหาชัยที่ปรารถนาที่พระองค์ประทานไว้เพื่อโลกและเพื่อความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
ส่วนญาติโยมนั้น ท่านยกธรรมมาแสดงให้เหมาะสมกับภูมิของผู้มาฟัง มีทานศีลภาวนาเป็นต้น อำนาจแห่งการให้ทาน ทำให้ผู้มีใจชอบบริจาคเกิดความเคยชินต่อนิสัย จนกลายเป็นผู้มีฤทธิ์บันดาลไม่ให้อดอยากในภพที่เกิดในกำเนิดที่อยู่นั้นด้านศีลและภาวนา ท่านพระอาจารย์มั่นแสดงได้อย่างซาบซึ้งไพเราะจับใจยิ่งนัก ประกอบกับท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆรู้จริงเห็นจริงย่อมเป็นสิ่งยืนยันทำให้ผู้มารับฟังเกิดความยึดมั่นประทับใจอย่างสุดซึ้งไปตามๆกัน ส่วนเหล่าเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนเบื้องล่างและเหล่าพญานาคจะมาฟังธรรมท่านในคืนใดตกตอนเย็นๆท่านจะรู้ล่วงหน้าก่อนแล้วทุกครั้งไป และต้องคอยเตรียมตัวต้อนรับล่วงหน้าเช่นกัน